คลิปนี้นะเราก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับทุกคนชาวกรกฎนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม ภาพรวมจะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ ดาวมฤตยูนะครับในภพเรือนลาภะเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆนะมีโอกาสได้นะครับชาวกรกฎ มีโอกาสได้โชคลาภลาภลอยลาภฟลุกๆนะแต่ก็อย่าไปทุ่มเทมากนะคือเราก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดของเขาจะได้มายังไงเดี๋ยวเขาก็มาถึงเราจนได้ไม่ต้องกลัวอาจจะมาในรูปแบบของการงานการแนะนำคืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสมอไปนะไอ้โชคลาภเนี่ย บางทีอยู่ดีๆก็มีคนเอางานมาให้เราแบบที่เราไม่คิดนะอาจจะเป็นงานที่เราได้เงินมาแบบง่ายๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ดาวตำแหน่งนี้คือเราก็ดูไว้เพลินๆแล้วกันมันมีโอกาสที่จะเกิดกับเรา นะอย่าไปทุ่มเทมากนะครับบางทีอาจจะเสียมากกว่าได้ก็ได้ นะครับ แล้วก็มาดูดาว พฤหัสนะครับทุกคนดาวพฤหัสนะครับมาจากภพอริแล้วก็สุภะ มาอยู่ในเรือนวินาศนะดาวตำแหน่งนี้ พี่ตี๋ให้ระวังนะชาวกรกฎนะครับระวังเกี่ยวกับ อย่าไปทำอะไรที่ เหมือนกับอย่าไปทำอะไรขัดใจคนอื่นมากนะเพราะว่าดาวตำแหน่งนี้เหมือนกับจะมีคนจ้องเล่นงานเราอยู่นะ อาจจะเกิดปัญหากับผู้ใหญ่ นะครับหรือไม่อาจจะเป็นลักษณะผู้ใหญ่เนี่ย สุภะเนี่ย เอาปัญหามาให้เราแก้ไขก็ได้ นะถ้าเกิดเป็นนี้ก็ไม่เป็นไร ผู้ใหญ่เอาปัญหามาให้เราแก้ไข นะครับแต่อีกมุมนึงก็ พยายามอย่าขัดแย้งกับผู้ใหญ่ นะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนมันจะเป็นศัตรูที่เรามองไม่เห็น นะครับก็พยายาม ใครเข้ามาให้เราช่วยเหลือเราก็ช่วยไปตามที่เราช่วยได้นะครับ อย่าไปปฏิเสธอย่าไปอะไรมากเดี๋ยวจะเกิดความขัดแย้งขัดใจซะเปล่าๆนะอันนี้คือดาวพฤหัสนะครับ แล้วก็มาดูดาวเสาร์นะทุกคนดาวเสาร์ก็มาจากภพเรือนปัตตนิเกี่ยวกับคู่รักคู่ค้าคู่สัญญานะครับ ไปอยู่ในเรือนสุภะ นะ ปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะตกลง นะได้หุ้นส่วนคู่ค้าจากต่างถิ่น แดนไกลก็ได้นะเราเห็นไหมดาว พฤหัสเนี่ยเขามาที่วินาศอาจจะมีการติดต่อกันในช่วงนี้ก็ได้ มีการติดต่อค้าขายกับคู่ค้าใหม่ๆกับคู่สัญญานะครับ อยู่ในช่วงของการคุยกันยังไม่เห็น ยังไม่ได้ เห็นอะไรมากนักนะเป็นการคุยกันหลังบ้านซะมากกว่านะช่วงนี้ก็ต้อง แสดงวิสัยทัศน์ของเราให้เต็มที่นะสำหรับชาวกรกฎ นะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองเนี่ย คนโสดก็มีโอกาสเจอคู่ต่างถิ่นนะครับอาจจะมาจากออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นคนไกลถ้าเกิดคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่ครองอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะครับหรือไม่มีชีวิต ที่ขยับไปในทางที่ดีอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะไปกินตำแหน่งใน ต่างจังหวัดในไกลๆอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ขยับขยาย เติบโตทางหน้าที่การงานนะครับนี่คือดาวเสาร์เนาะ แล้วก็ดาวราหูนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาเป็นเกษตรนะครับในราศีกุม นะตรงนี้ก็เกี่ยวกับถ้าเกิดชาวกรกฎ นะในช่วงนี้เจ็บป่วย นะครับโอกาสที่จะหายก็มีอยู่นะครับมรณะเป็นเกษตรเนี่ยถ้าเกิดเจ็บป่วยเนี่ย สุขภาพร่างกายจะมีความเข้มแข็งขึ้น นะแล้วก็ เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติทรัพย์สินก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น นะในช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะ มีอะไรใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะครับในช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นดาวปีนะทีนี้มาดูดาวเดือนกันนะครับทุกคน ดาวเดือนในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับดาวพุธโคจรมาทับลัคนานะครับซึ่งดาวพุธเข้ามาจากเรือนวินาศ วินาศมาทับลัคนาเนี่ยก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะ อาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องให้เราต้องกดดันนะครับ แล้วดาวพุธเขายังมาจากสหัชชะด้วยในช่วงนี้ก็อาจจะมี คนใกล้ตัวนะครับเพื่อนหรือว่าคนสนิทนะ อาจจะมีเรื่องมาให้เราต้องจัดการแก้ไขก็ได้ นะครับ ในช่วงนี้อาจจะเป็นศูนย์รวมของเพื่อนสักหน่อยหนึ่งนะมีแต่คนจ้องที่จะมาหาเรา นะแล้วก็ดาวเกตกุมลัคนาก็ ชีวิตค่อนข้างที่จะยุ่งๆอยู่นะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ทีนี้มาดูการเงินนะครับการเงินของชาวกรกฎก็คือดาวอาทิตย์การเงินก็ไปตกวินาศ นะ เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ชาวกรกฎเนี่ยต้องวางแผนการเงินให้ดีๆนะอาจจะมี เพื่อนอาจจะมีแบบ ผู้ใหญ่นะคนที่เราให้ความเคารพแบบ อาจจะมีให้เราต้อง มายืมตังค์หรือว่ามารบกวนเรื่องการเงินของเราเนี่ยโดยที่เราแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะอันนี้ มันก็ต้อง ควบคุมรายจ่ายให้ดีๆนะเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ถ้าเกิดว่าเราปฏิเสธไปมันก็อาจจะเกิดความผิดใจเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราก็ต้องบริหาร การเงินของเราให้ดีๆก่อนในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคนะอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเพราะว่า บางคนเนี่ยดาวอาทิตย์เข้ามาดีบางคนดาวอาทิตย์มาไม่ดีนะอันนี้ต้อง แยกดูเป็นดวงบุคคลไปแต่ว่า ประมาณ 80% พี่ตี๋ว่ามาดี นะถ้าเกิดมาดีเนี่ยก็เหมือนกับว่าเพื่อนเนี่ยหรือว่าคนใกล้ตัวคนรู้จักเนี่ยเอางานมาให้เราเอาสิ่งดีๆมาให้เรา นะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวการงานการงานก็มาอยู่ในเรือนการเงินใช่ไหม เนี่ยแล้วดาวอังคารเขามาจากปุตตะด้วยปุตตะก็คือจ็อบใหม่ๆจ็อบเล็กๆนะเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวอาจจะเอาจ็อบเล็กๆงานเล็กๆที่แบบ ได้เงินแบบง่ายๆมาให้เราทำ นะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ชาวกรกฎนะพี่ตี๋มองว่าอาจจะมีรายได้แบบ ไม่คาดคิดก็ได้ในช่วงนี้ นะครับ ทีนี้ เรื่องของความรักกันบ้างนะพี่ตี๋พูดไปแล้วนะเมื่อกี้นะ ดาวเสาร์เป็นดาวจากปัตตานี นะปัตตานีใน ช่วงนี้อยู่ในราศีมีนเป็นภพเรือนสุภะความรักก็ค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็ มีความพัฒนานะถ้าเกิดใครที่มีคู่รัก นะครับแฟนก็อาจจะขยับขยายมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ หน้าที่การงานมีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้น นะในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะก็อาจจะได้พบเจอคนถูกใจคนรู้ใจจากออนไลน์ก็ได้จากต่างถิ่นก็ได้ นะเป็นคนไกลซะมากกว่านะ ทีนี้มาดูดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเขามาจากเจ้าเรือนพันธุนะพันธุไปอยู่ลาภะ ถ้าเกิดถามเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยพี่ตี๋มองว่าชาวกรกฎน่าจะมีโชคลาภมาจาก รถนะครับยานพาหนะที่อยู่อาศัย หรือมีโชคลาภมาจากคนในครอบครัวหยิบยื่นโชคให้เราก็ได้ นะในช่วงนี้แล้วก็ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้เขาเป็นเกษตรในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จแบบง่ายๆอ่ะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวกรกฎนะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับที่ดีนะที่ดีก็ เหมือนกับมีรายได้เสริมเข้ามาแบบ ไม่คาดคิดนะอาจจะคนใกล้ตัวหรือว่า ผู้ใหญ่ นะ แต่ที่ต้องระวังก็ระวังแบบเหมือนผลประโยชน์นะผลประโยชน์ ที่ไม่ลงตัวนะอาจจะ มีคนมา ให้เราช่วยเหลือแต่ว่าเราปฏิเสธไปเงี้ยมันก็อาจจะเกิดศัตรูแบบที่เรา ไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ก็ต้องคิดคำพูดนะบริหารจัดการให้ดีๆ นะก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ภาพรวมๆพี่ตี๋ก็มองว่ายังดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับ และทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในราศีต่อไป ราศีนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ